ใส่ไข่หงส์เสร็จแล้วจ้า นี่ใส่ซาลาเปาหรือใส่งา เสร็จแล้ว ต่อไปเราสิไปเฮ็ดแป้ง เราสิไปผสมแป้ง ไปยายนกสิพาไปผสมแป้ง มาจ้า เราสิมาผสมแป้งกันจ้า แป้งสี่กิโลเด้อจ้าเด้อ แป้งข้าวเหนียว ยายนกสิผสมใส่กะละมังให้เบิ่ง สี่กิโล แป้งข้าวเหนียวช้างสามเศียร ปกติยายนกบ่ใส่กะละมังดอก ใส่เครื่องไปเลย อันนี้สิมาเฮ็ดให้เบิ่ง สี่กิโล ใส่เกลือ <coughs> ห่อหนึ่งห่อละบาทเด้อจ้ะเด้อ นี่ห่อละบาท ใส่ผงฟูไปห่อหนึ่ง คันบ่ใส่มันสิทอดยากแหน่อยู่เด้อ ผงฟูนี่ ตาลหนึ่งโล แป้งข้าวเจ้า สองขีด สองขีด จะสั่งยายนกมันค้ำอยู่เมื่อกี้นี่ ย้านน้ำตาลบ่พอ น้ำตาลนี่คือขาดบ่ได้เลย บ่พอบ่หยังบ่ได้เลย มันสิระเบิดพี่น้องเอ้ย บัดนี้เราก็ต้องคลุกให้มันเข้ากันเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้มันเข้ากันก่อน ก่อนเราสิไปนวด กะทิก็ กะทิก็ใส่ประมาณ <coughs> กะทิก็ใส่ตอนนวด กล่องน้อย กล่องเล็ก บ่แม่นกล่องจิ๋วเดะ กล่องประมาณยี่สิบห้าบาทอะ ใส่แค่นั้นน่ะพี่น้อง ใส่หลายเกินมันก็สิ <coughs> บ่ค่อยสวย ทอดบ่ค่อยขึ้น เฮ็ดยากอีก คลุกเข้ากันดีแล้วเราก็เอาไปลงเครื่องเลยบัดนี้ ถ้าผู้ใดสิใช้มือ มือนวดก็ค่อยค่อยหยอดน้ำลงไป กะทิก็ประมาณสองขีดอะ กะทิ แค่นี้เด้อจ้า บัดนี้ยายนกสิเอาแป้งไปนวดบัดนี้ <coughs> ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลก์กดแชร์ให้ยายนกแหน่ กดหัวใจ ส่งดาวให้ยายนกแหน่เด้อจ้า